ได้ยืนมองครับพี่น้อง ได้ยืนแนมเบิ่งครับ โอ้ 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 ตาย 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 โอ้ โอ้ โอ้ย ปู ปู โอ้ย พอเลยนะครับ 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 เอ้ย ใจจะไหว มารอบนี้หนักครับพี่น้อง ต้นนี้ร่วงลงไปครับ ง่าฉีก ง่าฉีกเลยครับพี่น้อง ง่าฉีก ง่าฉีก แล้วนี่ห้อยอยู่ประมาณนี้ สี่ห้าหน่วยครับนี่ มันบ่ลง ง่าฉีกแล้วครับพี่น้อง ตาสิไหลครับพี่น้อง ปลูกทุเรียน ชีวิตชาวสวนทุเรียนครับ มารอบนี้สาหัสสากรรจ์ครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้โค่นครับพี่น้อง ทุเรียนนี่บ่แม่นโค่นครับ ต้นนี้ว่าที่แรกว่ามัน ถ้าแบบนี้ ปลูกใหม่ครับนี่ มันฉีกลงเลยครับพี่น้องนี่ นี่ เมียครับ ตัวนี้ประมาณ 20 กว่าครับ มารอบนี้หนักที่สุดครับ สาหัสสากรรจ์ครับพี่น้อง นี่ครับ มันมาทางเลยครับ เห็นบ่ครับ ป่ายาง เป็นปล่องเลยครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องว่าป่ายางบังทุเรียนได้ บังบ่ได้เด้อครับพี่น้อง พี่น้องถามว่าบังได้บ่ได้ครับพี่น้อง สำหรับอยู่นี่บ่เคยบังได้ครับ ผมเคยเจอมาแล้วครับ พายุ เจอรอบแรกตั้งแต่ทุเรียนมันเป็นหน่วยครับ โค่นครับ <coughs> เสียหายแล้วครับ <coughs> ต้นโค่นต้นหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย วันนี้หน่วยหล่นเป็นกองครับ <coughs> หล่นเป็นกองเลยครับพี่น้อง ตาชาวสวนทุเรียนครับ ผมเคยเบิ่งทั้งจันทร์ทั้งหยัง โอ้ย เมื่อยนำนะครับพี่น้อง เฮ็ดทุเรียน เจอพายุแบบนี้ครับ นี่ตอนนี้เห็น ตอนนี้ต้นนี้ ครับลงนะ4หน่วยนี่ครับนี่ ตัวนี้4หน่วยครับนี่เห็นแล้วครับ4หน่วย สีกเลยครับ นี่4หน่วยครับ หน่วยหน่อยไม่ต้องถามครับ ตัวนี้4ตัวนี้3นะครับ3เทิงมี4บ่ครับมี4ครับ นี่ครับ นี่ครับ3สีงเลยครับ บ่ฮู้ว่า สิกินได้บ่ครับทุเรียนบ่ทันเต็มที่ปานใดนะครับเต็มว่าน้อยนี่โลหลายครับพี่น้อง มารอบนี้ถือว่า โอ้สาหัสแฮงครับยืนเบิ่งนะครับพี่น้อง เจ็บปวดหลายครับลมมา บางที ตอนล่มจนใจ เป็นแต่ความดันเป็นแต่ช็อกนะครับพี่น้องแนมเบิ่งทุเรียนต้นทุเรียนครับพี่น้อง ที่ละครับพี่น้อง โลดนี่ ต้นสีกระสีงเลยครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ยมันหน่วยหน่อยเลยครับพี่น้อง ครับสีงเลยครับพี่น้อง โอ้ย โดนหลายครับ ถ้ารวมเบิดกับเครื่องเป็นเครื่องปีอัพผมนะครับนี่หน่อยๆมันนี่ครับพี่น้องนี่แหละ นะครับนี่ตะโลนหมดนะครับ โอ้ย เห็นลำไยเลยครับพี่น้อง ไอ้ม่วนโลนนี่บ่ปานใดเลยครับพี่น้อง กะยัง ต้นเหลืออยู่นะครับพี่น้อง พวกโลนนี่บ่ปานใดครับพี่น้องก็ยังมีต้น เหลืออยู่ครับฟื้นฟูต้น อันนี้ที่ครับนี่ปลูกมาหาปีที่5นี่ครับพฤษภานี่ครับ นี่ครับ พฤษภานี่ปีที่5นี่ครับ เรียกครับพี่น้อง โลน มันกับ เห็นยังบ่ได้ครับโลน ที่เรียกว่า มันโค่นละบัด สีเมาขึ้นนะครับนี่ เบิ่งกับเหลือหากหน่อยนะครับเหลือนิดเดียวครับสีกเลยครับ นี่ครับไปเป็นทางเลยครับพี่น้อง ดีพี่น้อง ปีนี้ ความหวังมันหายไปหมดแล้วครับพี่น้อง ยุบแบบนี้ประมาณ 4-5 กองครับ มันหน่อยๆครับพี่น้อง เก็บอีกแล้วครับพี่น้องเก็บรอบแรกบ่พอมาเก็บรอบอีกนี่รอบใหม่นะครับพี่น้องนี่นั่นรอบเก่า รอบแรกครับ นี่รอบใหม่นี่รอบนี่หนักแห้งครับพี่น้อง โอ้ย ใจสิขาดนะครับพี่น้อง กกล้วย น้องน็อตจองไว้บ่ได้เด้อพี่น้องน็อตล้มโคนเบิด น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่จองไว้ บ่ได้แล้ว ถิ่มเลย จองไว้บ่ได้แล้ว ถิ่มเลยครับ ถิ่มเลยครับพี่น้อง นี่ กล้วยโคนครับ เขากล้วยมาปานไหนครับกล้วยมัน โคนมันกะ มีนอขึ้นแต่ทุเรียนนี่ครับ โอ้ย สะบับสะบอมนะครับทุเรียน ทำใจครับเมีย เห็นลมมาเมียเลยครับพี่น้อง เมียสุดๆเลย ยืนเบิ่งอย่างเดียวครับพี่น้อง ใครอยู่ต้นนี่สีกอยู่ประมาณ 4-5 หน่วยครับ ทุเรียนรุ่นนี้มีอยู่ประมาณ 50-60 ครับ มื้อนี้สีลงประมาณ10 กว่าหน่วยครับ มันหน่อย จังหลายครับพี่น้อง มันหน่อยนี่ บ่เห็นยังนะครับเก็บแต่ทุเรียนมาเทนี่ครับ ตัวนี้ลงเบิดเลยครับพวกกล้วยตัวนี้ลงเบิด ถิ่มเลยครับ ตัดถิ่มอย่างเดียว เดี๋ยวครับเดี๋ยวสิถ่ายทุเรียนหน่อยเบิ่งครับข้างกันครับ นี่ครับ ทุเรียนหน่อยก็ยังโกงครับ โกงกะมันบ่ยังครับทุเรียนหน่อยมันคือค้ำได้อยู่ครับ ทุเรียนหน่อยมันค้ำได้อยู่ครับพี่น้อง สู้ต่อไปครับพี่น้อง บ่มีหยังครับ สู้ต่อไปครับทุเรียน ตัวนี้ก็หาพันธุ์ใหม่มาปลูกครับพี่น้อง ก็สิค้ำขึ้นอยู่ครับพี่น้องนี่ค้ำขึ้นว่าเพิ่นสิยอดบ่รอดก็ปลูกไว้ต่างๆกันครับที่โตนนะครับพี่น้อง อื่นก็สิมาดึงขึ้นบ่ฮู้ว่าสิขึ้นได้ส่ำใด เพราะว่าปลูกมาหักประหมมันมา 4 ปี 5 ปีครับ ลูกๆค่ำๆอยู่นี่ครับ แต่ละมือครับ มันหล่นมาหักลงแบบนี้ครับนี่ครับกองกินพูนเลยครับ ลูกๆค่ำๆอยู่ เป็นจังได๋บ่สิเอาขึ้นได้ครับพี่น้อง ใส่หลายคน โอ้ ผลครับหน่วยตัวนี้บ่ได้มัดฟางนะครับพี่น้อง เหนื่อยเหลือเกิน นี่ลมแรงอีดีครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ครับสำรวจสวนต่อไปก็เก็บทุเรียนแล้วครับ ต้นในงาสีงายังก็สิได้เอาลงครับพี่น้อง นี่แหละครับ ฝนตกผมบ่ย่านผมย่านแต่ทุเรียนครับซาสวนทุเรียนบ่ย่านฝนตกย่านแต่ลมครับพี่น้อง หน่วยโลนก็ยัง ไข่กว่าต้นหักต้นสีอยู่ครับพี่น้อง